สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อนะคะ สวัสดีพี่กันมาไลฟ์แล้วนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้มาเร็วกว่าเวลาค่ะ มาเร็วบ้างมาช้าบ้างมาเลทบ้างนะคะพี่กันนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาค่ะ สวัสดีลูกเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะนะคะ วันนี้มาไลฟ์ในเรื่องของพัฒนาการด้านภาษาละกัน ที่เป็นปัญหาบ่อยเลยนะคะ ที่หลายท่านเจอแล้วก็ มักจะกังวลแล้วก็ไม่แน่ใจว่าแบบนี้ผิดปกติไหมแล้วจะต้องทำยังไงนะคะ คือ ลูกนะคะเข้าใจภาษาทุกอย่างเลยค่ะ ฟังรู้เรื่องทำตามคำสั่งได้นะคะ แต่ไม่พูด แบบนี้นะคะ ผิดปกติไหมแล้วเมื่อไหร่นะคะ ต้องไปพบแพทย์ค่ะ ใครมีปัญหาไหมนะคะ ลูกอายุขวบหนึ่งแล้วฟังรู้เรื่องทุกอย่างเลยแต่ไม่พูดลูกขวบครึ่งแล้ว รู้เรื่องทุกอย่างเลยแต่ไม่พูดนะคะวันนี้จะมาไขข้อข้องใจให้กับคุณแม่ทุกท่านนะคะฝากกดไลค์แล้วก็หัวใจแล้วก็กดแชร์ให้พี่กันด้วยนะคะ จะได้ ไปถึงคุณแม่ที่กำลังมีปัญหานะคะ ในเรื่องของพัฒนาการด้านภาษาค่ะวันนี้ก็คือจะพูดถึงเรื่องนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ และเดี๋ยวช่วงท้ายก็จะเป็นการตอบคำถามนะคะ ขอหัวใจให้หน่อยนะคะ ใครมีประสบการณ์หรือว่าอยากจะมาแชร์ว่าลูกเคยประสบปัญหานี้ แล้วดีขึ้นทำยังไงดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถพิมพ์แชร์ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นวิทยาทานกับคุณแม่ที่กำลังประสบปัญหาอยู่เนาะเพราะว่าการเลี้ยงลูกถ้าลูกแบบมีปัญหาหรือมีพัฒนาการล่าช้าส่วนใหญ่คุณแม่ก็จะเครียดแล้วก็กังวลนะคะ ทีนี้มาเรื่องของความปกติด้านพัฒนาการด้านภาษานะคะ ที่พบบ่อยเนี่ยเขาบอกว่ามักเกิดในผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ซึ่งก็จริงนะ เด็กๆที่พี่กันรู้จักอะค่ะ เด็กผู้หญิงจะพูดได้เร็วแล้วก็เด็กผู้ชายเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการพูดนะคะ โดยนะคะ ก่อนอื่นคุณแม่คุณพ่อนะคะ หรือผู้เลี้ยงดูเด็กเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า พัฒนาการด้านภาษาแบ่งออกเป็น2ด้านค่ะ ด้านที่1ความเข้าใจภาษา นะคะ ก็คือ ทั้งคำพูดหรือท่าทางที่คนอื่นสื่อสารลูกเข้าใจนี่คือความเข้าใจภาษานะคะ เช่นคุณแม่บอกว่าให้ไปหยิบของแบบนี้เขาไปหยิบถูก ไปหยิบหมอนเขาไปหยิบถูกแบบนี้นะคะ ไหนแมวเขาชี้ไปที่แมวถูกแบบนี้ค่ะ พัฒนาการด้านที่2ด้านภาษาเนี่ยก็คือเรื่องของการใช้ภาษาค่ะ คือการความสามารถในการพูดการออกเสียงนะคะ ซึ่งในการที่เราจะดูว่าลูกมีพัฒนาการภาษาด้านล่าช้าหรือเปล่า ก็จะต้อง พิจารณา2ด้านก็คือความเข้าใจกับการใช้ภาษานั่นเอง นะคะ แล้วคำนิยามของพัฒนาการด้านภาษาล่าช้าแบบไหนถึงเรียกว่าล่าช้านะคะ ฟังกันให้ดีนะคะ คุณแม่ที่กังวลอยู่นะคะ ว่าลูกของเรามีพัฒนาการด้านภาษาล่าช้าหรือเปล่า หรือคุณแม่ที่ไม่เคยกังวลเลย แต่ลูกอยู่วัยนี้แล้วมีอาการตามนี้นะคะ ลูกน้อยไม่สามารถพูดคำที่มีความหมายได้เลยเมื่ออายุ 15 เดือน 15 เดือนก็คือ 1 ขวบ 3 เดือนนะคะ และนะคะในเด็กที่ไม่สามารถพูดคำที่มีความหมายนะคะคำที่มีความหมายคือไม่นับคำที่เรียกชื่อคนสัตว์นะคะที่คุ้นเคยเช่นแม่ยายอย่างเงี้ยไม่เอานะคะหมาอย่างเงี้ยหมา ชื่อหมาอะไรอะ โอเล่อย่างเงี้ยค่ะไม่เอานะคะ ได้อย่างน้อย3คำก็คือไม่สามารถพูดคำที่มีความหมายได้อย่างน้อย3คำเมื่ออายุ18เดือนหรือขวบครึ่ง นะคะ คำที่มีความหมายเช่น แก้วหรือแก้วข้าวอย่างเงี้ยค่ะจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้นไม้อย่างนี้ค่ะเป็นต้นนะคะ หมาเนี่ยคือใช่หมาเป็นคำที่มีความหมายหมาได้แต่ชื่อหมาไม่ได้นะคะ โดยนะคะ พัฒนาการภาษาที่ล่าช้าเนี่ยจะแบ่งความรุนแรงด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไม่พูดอย่างเดียวนะคะคือแบ่งตามความรุนแรงดังต่อไปนี้นะคะรุนแรง ระดับ1มี2ระดับนะคะพอประมาณนะคะก็คือไม่มากก็คือลูก ใช้ภาษาล่าช้าเพียงด้านเดียวอย่างเดียวหมายความว่าที่เรากำลังสงสัยเลยลูกเข้าใจภาษาทุกอย่างเลยค่ะแต่ไม่พูดอันนี้เลยนะคะก็คือลูกมีช้าแค่ด้านการออกเสียงหรือด้านพูดนะคะ โดยเด็กกลุ่มนี้จะเริ่มพูดช้ากว่าวัยแต่เข้าใจภาษาและก็มีทักษะทางสังคมเป็นปกติก็คือเล่นได้สื่อสารรู้เรื่องแต่ไม่พูดนะคะมักพบในเด็กชายนะ คนในครอบครัวอาจจะมีประวัติพูดช้าก็ลองตามกันไปนะคะประวัติคุณพ่อพูดช้าไหมคุณแม่พูดช้าไหมอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งถ้าพัฒนาการด้านนี้นะคะคือเข้าใจภาษาแต่ไม่พูดเนี่ยต้องได้รับการกระตุ้นนะคะ อย่างต่อเนื่อง นะคะ ซึ่งและก็มักจะพบว่าถ้าเด็กได้รับการกระตุ้นอย่างต่อเนื่องเด็กจะเริ่มพูดและมีคำพูดที่ชัดเจนแล้วก็มีคำพูดที่สามารถพูดได้มีคำศัพท์ในสมองเรื่อยๆเนี่ยเทียบเท่ากับเด็กวัยเดียวกันเมื่ออายุ 2-3 ปีหมายความว่าถ้าลูกของคุณแม่เข้าใจภาษาแต่พูดช้านะคะในที่สุดเขาก็จะตามเพื่อนทันเมื่ออายุ 2-3 ปี ความรุนแรงที่จัดว่ารุนแรงมากนะคะก็คือช้าทางด้านภาษาและการใช้ภาษาค่ะ ช้าทางด้านเข้าใจภาษาและก็ใช้ภาษาคือพูดสื่อสารไม่รู้เรื่องเลยพูดคุยไม่รู้เรื่องเลยแถมพูดไม่ได้ด้วยไม่เข้าใจคำสั่งอย่างนี้ค่ะ ก็คือว่า15เดือนหรือว่าขวบ3เดือนพูดคำที่มีความหมายนะคะไม่ได้เลย ขวบครึ่งขวบ18เดือนนะคะขวบครึ่งพูดคำที่มีความหมาย มากกว่าน้อยกว่า3คำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า แล้วยังไงดีเราจะแก้ยังไงนะคะทำยังไงดีนะคะแก้ปัญหานี้นะคะสวัสดี158ท่านนะคะขอหัวใจขอแชร์ให้พี่กันด้วยเนาะมีใครมีปัญหาเรื่องนี้ไหมนะคะคือวันก่อนมีคนถามมาพี่กันก็เลย เราก็เลยมาไลฟ์กันเรื่องนี้แหละนะคะวันนี้เนาะส่วนใหญ่คำเนื้อหาที่พี่กันไลฟ์ก็จะเป็นแบบ ประมาณว่าคุณแม่ถามมานะคะวันนี้พี่กันมาเร็วมีเวลาตอบคำถามเยอะเพราะเมื่อวานเหมือนจะตอบคำถามน้อยไปนะคะมาต่อกันที่การแก้ปัญหานะคะจริงๆแล้วพี่กันแนะนำว่าการแก้ปัญหาเนี่ยคนที่ลูกอายุยังไม่ถึงเนี่ย ฟังไว้ด้วยนะ เพราะว่ามันแก้ปัญหาด้วยแล้วมันก็ป้องกันด้วยลูก6เดือนเนี่ยก็ต้องฟังและด้วยนะคะไม่ใช่ว่าแค่ขวบไม่ใช่กลุ่มแม่ลูกขวบกว่าเท่านั้นที่ต้องฟังนะพี่กันบอกเลยนะคะ แล้วลูก พูดช้าเนี่ย มันรอได้ไหมคะพี่การ นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเด็กบางคนรอได้เด็กบางคนรอไม่ได้เด็กบางคนรอได้แค่กระตุ้นวนไป 2-3 ปีก็จะพูดพลั้งพลูออกมาแต่เด็กบางคนก็คือว่ามีปัญหาจริงๆนะคะอาจจะมีปัญหา จากการขาดการกระตุ้นปัญหาจากการได้ยินภาวะออทิสติกนะคะหรือว่ากลุ่มโรคอื่นๆทางด้านพัฒนาการนะคะอันนี้นะคะ โดยนะคะแล้วแบบไหนดีที่ควรไปพบแพทย์บอกก่อนนะเดี๋ยวคุณแม่จะได้ เตรียมตัวกันนะคะว่าควรจะไปพบแพทย์เมื่อไหร่นะคะก่อนที่จะบอกวิธีการแก้ไขหรือว่าป้องกันนะคะอายุ 6-10 เดือนค่ะลูกใครอายุ6เดือนเมื่อกี้มีคนบอกว่าลูกอายุ6เดือนนะคะลูกอายุ 6-10 เดือนไม่หันตามเสียงค่ะ สังเกตลูกยังประเมินลูกกันหรือยังคะอายุ15เดือนนะคะไม่พูดคำที่มีความหมายเลยสักคำไม่เข้าใจคำสั่งไม่มีภาษากายอันนี้ควรไปพบแพทย์ อายุ18เดือน เมื่อกี้ที่พี่แกนบอกพูดคำที่มีความหมายได้น้อยกว่า3คำนะคะ ร่วมกับไม่เข้าใจภาษา แต่เมื่อไหร่ถ้าลูกอายุเกิน18เดือนหรือขวบครึ่งไปแล้ว เข้าใจภาษาแต่ไม่พูดเลยสักคำแบบนี้ ก็ต้องไปหาหมอนะคะโอเคไหม18เดือนถึงแม้จะเข้าใจภาษาแต่ไม่พูดเลยสักคำไปหาหมอเลย คำที่มีความหมายนะ ถึงแม้ว่าจะเข้าใจภาษา ต่อไปนะคะ อายุ2ปีไม่พูดประโยค2คำติดกันนะคะเช่นกินข้าวไปเที่ยวนะคะแบบนี้นะคะอายุ2ปีเนี่ยอาจจะรวมถึง2ปีครึ่ง2ปีปลายๆก็คืออยู่ในเลนส์2ปีนะคะ อายุ3ปีไม่พูดคำที่เป็นประโยชน์3คำติดกัน นะคะทีนี้แล้วทำยังไงดีคะพี่กันคือพี่กันก็ต้องบอกว่าอาการตามนี้ไปพบหมอนะอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าสิ่งที่อยากให้ทำก่อน อยากให้ทำก่อนเนี่ยคืออะไรคำแนะนำเลยนะคะ อันดับแรกก่อนที่จะไปหาหมอเนี่ยคือกำลังรอขั้นตอนติดต่อโรงพยาบาลไปหาหมอหรือว่าไปหาหมอกลับมาแล้วสิ่งที่ต้องทำคือ 1 ถ้าลูกมีพัฒนาการภาษาช้านะคะเลิกดูเลยค่ะหน้าจอค่ะหยุดดูไปก่อนเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นการสื่อสารทางเดียวหน้าจอหมายถึงคลิปวิดีโอนะคะบางทีเราอาจจะเห็นว่าเด็กดูหน้าจอเนี่ยร้องเพลง ABC ได้นะแต่พูดไม่ได้ มันไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่ปกติไม่ใช่ว่าลูกเก่งนะร้อง ABC ได้หมดอะไรเงี้ยแต่พูดไม่ได้พัฒนาการด้านภาษาไม่ดีแล้วแบบนี้นะคะ ไม่ได้ช่วยให้ลูกพูดเร็วต้องหยุดหน้าจอไปก่อนเลย หันกลับมากระตุ้นให้ลูกพูดวนไปโดยการที่เราพูดกับลูกมากๆพูดถึงบรรยาย อันนี้วันนี้หนาวจังนะคะไปอาบน้ำกันไหมลูกอุ้ยวันนี้น้ำเย็นจังลูกเรียก ให้ชี้ชวนให้ดูสัตว์ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เล่านิทานค่ะ เวลาที่เราเล่านิทานให้กับลูกจะบอกเลยจะทำให้ลูกมีคำศัพท์หรือว่าคลังคำศัพท์ในสมองเยอะการเล่านิทานช่วยได้มากนะคะ แล้วก็ข้อที่3นะคะคือไม่กดดันลูก อย่าเครียดอย่าคาดหวังกับลูกอย่าลงโทษนะ เราทำหน้าที่วนไปนะคะแต่ไม่ทำโทษลูกถ้าลูกไม่พูดไม่บังคับให้ลูกพูดนะคะเพราะว่าถ้าเป็นวัยต่อต้านเนี่ยยิ่งพ่อแม่ทำอะไรลูกยิ่งจะทำตรงข้ามนะคะไปบังคับให้เขาพูดเนี่ย ใช้กิจกรรมที่เล่นด้วยกันหรือนิทานเป็นตัวกระตุ้น เช่นเราอ่านนิทานใช่ไหมนิทานส่วนใหญ่เราจะอ่านเรื่องซ้ำๆก็ให้เขาต่อคำเดิมๆหรือชี้ให้เขาเห็นอุ้ยอันนี้อะไรบล็อกไม้อันนี้สีอะไรอันนี้ กระต่ายสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือกระตุ้นให้เขาพูดด้วยกิจกรรมที่เราเล่นกับเขาหรือว่า นิทานในหนังสือนิทานนะคะเมื่อลูกเริ่มพูดก็มีคำชื่นชมนะคะชื่นชมแบบเหมาะสมค่ะดูว่าลูกเราชอบสไตล์ไหนบางคนอาจจะชื่นชมแบบถ้าไปชมเยอะโอเวอร์เด็กบางคนไม่ชอบแต่ถ้าเกิด บางคนชอบให้ over acting เล่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็ชมไปเล่นใหญ่นะคะ นะคะอันนี้แหละที่จะฝากไว้ว่าถ้าพบว่าลูกมีพัฒนาการ ภาษาช้าตามที่พี่กันบอกไปก็ให้ทำตามนี้ร่วมกับการไปปรึกษาหมอนะคะการไปปรึกษาหมอเนี่ย ก็จะช่วยให้คุณหมอสามารถประเมินได้ว่ามีอะไรที่มันผิดปกติไหมเป็นภาวะออทิสติกไหมนะคะมีพัฒนาการด้านพัฒนาการช้าด้านอื่นๆร่วมด้วยไหมก็คือเราก็จะได้รับการแก้ปัญหาแล้วคุณหมอก็อาจจะส่งให้นักฝึกพูดสอนเราพูดสอนให้เรากระตุ้นพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยให้ลูกเราพูดได้เร็วขึ้นแล้วเราก็จะได้เอาแนวทางเนี้ยกลับมาปฏิบัตินะคะโอเคนะคะทานข้าวกันหรือยังคะคุณแม่ ทานข้าวกันหรือยังวันนี้ก็มาทานข้าวไปฟังพี่กันไปนะคะ สำหรับวันนี้พี่กันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ